สวัสดีครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเพิ่มเมนูคำสั่ง การผสานรูปร่าง หรือการยูเนียนรูปร่างต่างๆ ใน Microsoft PowerPoint 2010 ซึ่งไม่มีเมนูนี้เราจะต้องทำการเพิ่มเมนูเองนะครับ วิธีการไปที่เมนูแฟ้มครับ แล้วเลื่อนมาที่ตัวเลือก คลิกไปที่แถบเครื่องมือด่วน แล้วตรงนี้นะครับ เลือกคำสั่งที่ไม่อยู่ในริบบอนครับ แล้วเราก็เลื่อนหาคำสั่งที่เราต้องการจะเพิ่ม เช่นครับ ยูเนียนรูปร่างเพิ่มเข้าไป จะปรากฏอยู่ฝั่งขวามือ รวมรูปร่างนี่ครับ รวมรูปร่าง ลบรูปร่างเพิ่มเข้าไปครับ แล้วก็ intersect รูปร่างเพิ่มเข้าไปครับ แล้วกดปุ่มตกลง แล้วเมนูคำสั่งก็จะปรากฏอยู่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานครับก็ยกตัวอย่าง เช่นสมมติว่าเรามีวงกลมอยู่2วงครับ แล้วเราต้องการให้วงกลม2วงเนี้ยเกิดเอฟเฟกต์อะไรนะครับ การใช้งานคำสั่งพวกนี้จะต้องมีการเลือกวัตถุตั้งแต่2ภาพขึ้นไปนะครับ เมนูถึงจะใช้งานได้นะครับ เช่นเราจะ intersect รูปร่างก็จะเหลือแค่นี้ ส่วนใน PowerPoint 2013 หรือ 2016 นั้นไม่ต้องเพิ่มเมนูนะครับ จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาให้เองโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ อยู่ที่เมนูรูปแบบ แล้วก็จะมีเมนูผสานรูปร่างครับ ยูเนียนรูปร่าง รวมรูปร่างนะครับ intersect มาให้เลย สามารถใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องไปเพิ่มเมนูอีก